จริงๆเราไม่ต้องไปบอกคนในโซเชียลหรอกครับว่าเรามีเงินกี่บาท เรารวยมากนะ คุณจะเห็นว่าคอนเทนต์ในโซเชียลมีเดียเยอะใช่ปะโชว์เงินก้อนตับใหญ่ๆ โอ้โห มี10ล้านนะ มีบ้านไม่รู้จริงหรือเปล่านะหรืออาจจะจริงสำหรับบางคน จริงปะคุณเห็นคนโชว์แบบนี้เยอะมาก เงินก้อนใหญ่ โอ้โชว์เงิน โอ้โห นะ luxury จุงเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นครับ ใช้ชีวิตให้เติมเต็ม ซึ่งมันจะมีเงินมากหรือน้อย มันอยู่ที่คุณเปรียบเทียบกับอะไร คำถามคือถ้าคุณไม่ได้เปรียบเทียบกับใครล่ะ คุณมั่งคั่งในแบบที่คุณมั่งคั่ง สมมติคุณมี10ล้านคุณโอเค คุณจะไปเปรียบเทียบกับคนมี100ล้านพันล้านทำไม และไม่จำเป็นต้องโชว์เงินกัน ชีวิตคุณที่โคตรมีความสุข มันคือความมั่งคั่ง มากกว่าเงินที่โชว์เป็น10ล้านซะอีก เห็นความจริงว่าชีวิตมีความสุขและเติมเต็ม อันนี้คือคนรวยจริงค่ะ ไม่ต้องโชว์เยอะ เจ็บคอ แต่ให้คุณใช้ชีวิตให้มีความสุขค่ะ สำคัญที่สุด แล้วมีใครที่เรียนรู้จากพอดแคสต์ในวันนี้บ้างครับ พิมพ์ให้หน่อยครับว่าได้เรียนรู้ ใครอยากให้โอป้าทำพอดแคสต์ดีๆแบบนี้อีกก็พิมพ์มาเลยครับว่าอยากให้ทำอีก